สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้พาไปดูเบื้องหลังบรรยากาศการทัวร์คอนเสิร์ตแล้ววันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าผมมาเล่นดนตรีกลางน้ำครับ เราอยู่ที่ตลาดอัมพวานะครับ แล้วก็วันนี้ไหนๆมาเล่นกลางน้ำแล้วอยากจะมีความระทึกใจนิดนึงครับ ผมจะทดลองเอาสายแจ็คเส้นละ สี่ร้อย กว่าบาทมาใช้งานจริง เดี๋ยวตามไปดูกันว่าแจ็คราคาย่อมเยาถูกๆ เส้นละ สี่ร้อย บาทเนี่ยจะใช้งานจริงรอดไหมรวมถึงวันนี้การเล่นดนตรีกลางน้ำบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ มาถึงก็ลุ้นระทึกเลยครับ ผมต้องกระโดดลงโป๊ะนะ ตรงนี้เขาก็เป็นเวทีที่ทำเป็นโป๊ะขึ้นมาเฉพาะงานนี้เลยนะ ตามมาครับ ตากล้องระวังด้วยนะ ปึ๊บ สวัสดีครับน้องมูฟ น้องมูฟแห่ง โฟร์อีฟ นะครับ เขินมูฟเขินอ่ะตามมาตามมาตามมา วันนี้ก็บรรยากาศการทำงานก็ค่อนข้างร้อนนะ สองโมงครึ่งแดดเปรี้ยงๆเลยที่ตลาดอัมพวา แล้วก็บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นนะโคตรคูลเดี๋ยวตอนกลางคืนผมว่ามันต้องสวยมากแน่ๆ เพราะเราเล่นกันอยู่กลางคลองกลางน้ำเลย ก็เดี๋ยววันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะต่อผ่าน Multi Effect นะครับ แล้วก็สายแจ็คที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ที่บอกว่ามัน สี่ร้อย กว่าบาทเนี่ย คือยี่ห้อ ZINE นะครับ รุ่น August ครับ จากทางร้าน ZoundN ครับ ใครสนใจสายแจ็คราคาย่อมเยาก็ลองทักไปดูได้ แต่ก่อนที่จะซื้อเนี่ย เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันว่า เฮ้ย สี่ร้อย กว่าบาทเนี่ย มันใช้งานในระดับ Professional เนี่ย มันเสียงมันไปได้แค่ไหนครับ แล้วก็ความพิเศษของมันที่ผมชอบนะครับ ก็คือสายอ่ะ มันน้ำหนักเบามากๆเลย รวมถึงที่ตัวสายเนี่ยมันจะเป็นไนลอนถักนะครับ อันเนี้ยข้อดีที่ทางแบรนด์ ZoundN เขาเคลมมาเนี่ยเขาบอกว่าคือเวลาที่เพื่อนๆหยิบออกจากกระเป๋าอ่ะสามารถใช้งานได้เลยนะ แล้วก็สายแจ็ค สี่ร้อย กว่าบาทเนี่ยรับประกันถึง สิบ ปีนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยให้เราดูไอ้ตรงที่หัวหุ้มเนี้ย เขาก็แจ้งไว้ว่าหัวหุ้มเนี้ย ต้องแบบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คือไม่มีการไปแกะนะครับ เพื่อป้องกันแบบบางคนแบบแกะออกมาแล้วไปโมไปอะไรเอง อันนั้นเขาก็จะไม่รับประกัน แต่ถ้าเกิดแบบว่า อยู่ดีๆมันไม่ติดแล้วก็หัวเนี่ยมันอยู่ในสภาพปกติเนี่ยก็รับประกันเลย สิบ ปีนะครับ แล้วที่สำคัญครับยี่ห้อ ZINE เพื่อนๆรู้ไหมครับ เป็นสายแจ็ค Made in Thailand เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ ก็เนี่ยครับที่บอกว่าพอเวลาสายมันเป็นไนลอนอ่ะรวมถึงมันไม่ค่อยหนักมากเนี่ยหยิบออกมามันใช้งานได้เลยคือเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ผมทำอย่างเงี้ย มันไม่พันกันอะ คือการจะทำให้มันพันกันเนี่ยยากมากหรือว่าถึงว่ามันพันกันแล้วอ่ะมันก็ยังแบบว่า สามารถคลี่ได้ในเวลาอันสั้นนะ อันเนี้ยค่อนข้าง work สำหรับคนที่ใช้สายแจ็คอ่ะผมเข้าใจเลยว่า มักจะรำคาญเวลาที่สายมันพันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำให้มันพันพันพัน ปุ๊บ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันก็ไม่พัน แล้วก็เขาค่อนข้างเคลมนะว่าสายแจ็คเนี่ยแบบ ค่อนข้างที่จะแบบถึกทนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาลองผมจะลองดูแล้วกันลองแบบ อาจจะทำร้ายจิตใจคนรักเครื่องดนตรีนิดนึงแต่เราลองดูว่าเดี๋ยวจะลองฟาดเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยไม่โดน เนี่ย เนี่ย ดูดิ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเนี่ยเราทุบกันไปขนาดนี้แล้วเนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่ไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดู <laughs> แตกยังยัง อ่ะเดี๋ยวลองดูเส้นเนี้ย ทำลายขนาดนี้ไปแล้วเดี๋ยวลองดูนะ
ขอเบรกกันสักนิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หรือว่าอยากเรียนกีตาร์ไฟฟ้า ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนกีตาร์ด้วยตัวเองแบบดูวิดีโอ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลาความยาว หก ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คลิป เพื่อนๆที่ต้องการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นควบคู่กับการรู้ทฤษฎี หรือว่าน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าสอบมหาวิทยาลัย คอร์สนี้ได้เรียบเรียงเนื้อหาไว้ครบถ้วน โดยที่ในคลิปวิดีโอมีโน้ตมีแท็บดูได้ครบจบในวิดีโอ แล้วก็มีมุมมองถึง สาม กล้อง เห็นชัดทุกรายละเอียดการสอนครับ สำหรับราคานะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ capture หน้าจอนี้ส่งมาให้ที่ผมทางเพจ Facebook ลดพิเศษไปอีกเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าแค่ สิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ ขอฝากด้วยครับ Basic Guitar Course by JakNatthaphon
อันนี้ก็เป็นเสียงที่ใช้สายแจ็คของ ZINE นะครับ ก็จะเห็นว่าผมจะใช้สองเส้นก็คือเส้นแรกจากนี่เลย กีตาร์นะครับ เอาออกไปครับ แล้วก็ไปเข้านี่เข้าเอฟเฟก ที่ in ตัวนี้ แล้วก็เอา เข้าตู้ ก็จะมาโผล่เส้นนี้ แต่จริงๆอ่ะตู้อ่ะเราเอาแค่เอาไว้ฟังบนมอนิเตอร์เฉยๆ เพราะว่าเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยจะเป็นเสียงจาก เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่ output ออกเข้าเครื่องอัดซูมนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเข้าไปที่ R mixer เลย นี่ก็เป็นเสียงจากสายแจ็คของ ZINE นะครับ ประมาณนี้เลยจริงๆถามผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกถึงความแตกต่างมาก ถ้าเกิดเทียบกับแบบอย่างอันเนี้ย เป็นสายแจ็คแบบ Monster นะ ซึ่งเส้นเนี้ยผมใช้มา ยาวนานมากสิบกว่าปีเหมือนกันดูดิค่อนข้างเยินอะแบบถ้าเราเล่นจริงอะมันจะไม่ได้แบบ รู้สึกจ๋าขนาดนั้นว่ามันต่างกันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังจากที่บ้านฟังจากลำโพงหรือว่าใส่หูฟังอ่ะผมว่ามันอาจจะได้ยิน character ของความแตกต่างกันบ้างตรงนี้แล้วแต่ความชอบแต่ถามว่าเส้นนี้อย่างถ้าเกิดความยาวหกเมตรน่าจะประมาณแบบห้าร้อยกว่าบาทของ ZINE นะแล้วก็ความยาวสามเมตรเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทถ้าเทียบราคาที่มันต่างกันมากผมก็คิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากประหยัดงบอ่ะมันใช้งานได้นะแล้วมันก็เกิดพังแบบพังจริงๆหรือหายแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเสียดายมากนะเดี๋ยวลองเสียบผ่าน Monster ดูแล้วกันแล้วลองฟังเทียบกันเล่นๆอ่ะว่าระหว่าง Monster กับที่เป็น ZINE เสียงมันต่างกันแค่ไหนแล้วเพื่อนลองคอมเมนต์กันดูเพราะหน้าที่ผมเล่นตรงนี้ผมบอกเลยว่า มันไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ฟังแบบละเอียดในหูฟังอะนะอ่ะลองฟังดู เมื่อกี้ก็เป็นการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง ZINE รุ่น AUGUZT กับ Monster นะซึ่ง Monster เนี่ยตอนนั้นผมซื้อน่าจะประมาณเกือบเกือบ สี่พัน แต่ว่าอันเนี้ยสี่ร้อยกว่าบาทก็ห่างกันเกือบสิบเท่านะอันนี้ไม่ได้จะบัฟว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็มีค่า branding ของเขาแต่ส่วนสำหรับ ZINE ก็แบรนด์ใหม่นะครับของคนไทยด้วยโดยร้าน ZoundN นะครับเดี๋ยวผม sound check กันต่อแล้วเดี๋ยวฟังเสียงกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
นี่ก็เป็น sound สดๆจากหน้ากล้องนะครับ แล้วเวลาเล่นจริงเนี่ยผมจะชอบแบบเปิดตู้สำรองไว้เบาๆนิดนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆลองฟังเสียงจากมิกเซอร์กันละกัน แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบลงตัวมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงตอนที่เรากำลังจะ sound check กัน ลองฟังดูแล้วเทียบเสียงจากสายแจ็ค ZINE กันดูครับ
ฉันนั้นพยายามจะตาย แต่เธอก็พยายามจะปิด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรให้รู้สบายดีไหม ก็เสียงเธอ โอ้ยกีตาร์ยังดังอยู่เลยอะ กีตาร์ดังมาก เอากีตาร์ลงให้หมดเลย เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป ชาดาชาดาชาดา ชาดา ไป รู้จึงรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรัก มันจะทำให้เจ็บหัวใจ โอ้ย โอ้ ทุกนาทีที่เธอ ฉันเหงา ใน อยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน สู้แดดเว้ย ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขา ให้รู้ไปเลยสักที
เอียเบียดเอียเบียดเอียจิ๋วพี่ไม่เอาไปหน่อย
นี่ก็คือเสียงจากมิกเซอร์นะครับ อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะ เพราะว่าเรากำลัง sound check กันอยู่ แล้วกีตาร์เนี่ยก็ไม่ได้ดังมากด้วย เพราะว่าเป็น balance โดยรวมนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียง solo track กีตาร์อย่างเดียวกันบ้าง ว่าสายแจ็ค ZINE AUGUZT ให้ color เป็นยังไง
เป็นไงครับกับสายแจ็ค ZINE รุ่น AUGUZT นะเมื่อกี้ก็ได้เอาทดลองใช้งานแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ sound ดีเลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ถ้าสนใจอยากทดลองก็แวะไปที่ร้าน ZoundN ได้นะครับและเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะมาเล่นในช่วงกลางคืนเนี่ยไปฟังบรรยากาศการเล่นจริงๆกันแล้วกันแล้วลองดูว่า ZINE AUGUZT รุ่นนี้ใช้งานจริงเสียงเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ใกล้เวลาทำการแสดงแล้วครับ ตอนนี้ก็แบบมีน้องๆเด็กๆ ตัวเล็กๆวัยกำลังน่ารักนะครับ มาเล่นดนตรีนะ เดี๋ยวนี้ผมว่าเด็กๆเล่นดนตรีกันเก่งมาก เก่งกว่ายุคผมอีกอ่ะ และอีกหน่อยเนี่ยเวลาที่โตไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าวงการดนตรีบ้านเราเนี่ยต้องมีนักดนตรีเก่งๆอีกเยอะมากมายเลยครับ แล้วก็พูดถึงสายแจ็คเนี่ยเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันได้นะว่าที่เพื่อนๆใช้สายแจ็คอยู่สำหรับนักดนตรีอาชีพที่ดูอยู่หรือว่าน้องๆที่กำลังหัดเล่นเนี่ยลองคอมเมนต์กันได้ว่าใช้สายแจ็คยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับ และเดี๋ยวตอนโชว์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้ ZINE รุ่น AUGUZT อีกหนึ่งรอบนะในการทดลองทดสอบว่าเฮ้ยสายแจ็คในราคาแบบ สี่ห้าร้อย เนี่ยมันจะใช้งานจริงแบบ professional ได้ไหมครับ แล้วก็พูดถึงอัมพวาผมว่านะตอนนี้ก็เหมือนแบบซบเซาลงมาเยอะเนาะเมื่อก่อนที่เคยมาเที่ยวเนี่ยเหมือนแบบคนจะเยอะมาก วันนี้วันเสาร์ก็ยังรู้สึกว่าคนน้อยอยู่ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อยากให้มาเที่ยวอัมพวากันเยอะๆนะครับไอกิจกรรมการเล่นดนตรีเนี่ยกลางคลองเขาเนี่ยเหมือนเขาจะจัดเกือบๆทุกอาทิตย์เลยยังไงก็ฝากติดตามดูละกันกับอัมพวานะครับ เดี๋ยวขอตัวไปดูน้องๆเขาเล่นก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันกับพี่จิ๋วปิยนุชครับ
ที่ที่ยังมีเยื่อใย ทุกคนมาไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่ อ่ะแฟนแฟนเดอะสตาร์อยู่ไหนบ้างคะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ขอรุ่นที่เกิดทันช่วยร้องด้วย อ่ะเช็คมุมนี้ก่อนนะ ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลาที่จะคิด ที่จะสนใจ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยแต่ ก็ยังจับมือฉัน ตอนที่เขาโทรเข้ามา โทรเข้ามา เมื่อเธอโกหกเขา ข้างในใจก็เริ่มชา เมื่อเธอบอกรักเขา ก็แอบเพลอเช็ดน้ำตา เกลียดตัวเองจริงๆที่ยังทนยังรักเขาอีก เมื่อตัวจริงมาเจอก็ต้องหลีกยังไม่ซึ้งอีกหรือไง ทำไมทำไม ว้าว ที่ยอมรับได้ทุกอย่างทำไมทำไมไม่รักตัวเองบ้างหรือไร ทำไมไม่ห้ามใจ ทำไมทำไม ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ทนรอ เขามากไปไหม ว่าชีวิตฉันที่เหลือให้ทำไงจะเคยจะนับถึงฉัน อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม ขอบคุณค่ะ อ่ะรอบต่อไปทุกคนช่วยร้องดีกว่านะคะ รอบนี้จิ๋วจะไม่ร้องนะ อยากได้ยินเสียงทุกคนนะคะมา หนึ่งฮุกไปด้วยกันนะคะ One two three let's go
บอกตัวเองทุกวัน
ทุกวั
ให้หันไปทางอื่น
น
ไม่
ตัว
ตน
No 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 no
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร
เธออยู่กับเขา
เธอจะชมอารมณ์หัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน
ยืนยืนอยู่ด้วยนะ
ตกลงไหม
คนเดียวลำพังหากลงทางจะทำไง
ตกลงไหม
มีตัวคนเดียวฝันอะไรกันหนักใจ
ตกลงไหม
เวลามัน
ก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆนะเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป
อีกทีหนึ่ง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันฝากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ข้างหลังเต้นอยู่หรือเปล่า One two three
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอ
อีกทีหนึ่ง
โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
สุดท้ายแล้วนะคะอัมพวาโอเคไหมเอ่ย Hey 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 Are you ready?
แป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณสำหรับงานในวันนี้ด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการทดลองทดสอบสายแจ็ค ZINE รุ่น AUGUZT นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วอยากลองหรือว่าอยากสั่งซื้อนะครับ ทักไปได้ที่เพจ ZoundN เลยนะครับ แล้วก็ในอนาคตน่าจะยังมีอีกหลากหลายรุ่นนะนะ ตอนนี้เขาก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแบบ สาม เมตรกับ หก เมตรนะครับ สี่ร้อย กว่าบาทกับ ห้าร้อย กว่าบาทครับ ใครที่สนใจสายแจ็คในราคาย่อมเยานะครับ ทักไปได้ที่ทางเพจของ ZoundN ครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สายแจ็คแบรนด์คนไทยยี่ห้อ ZINE รุ่น AUGUZT ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง JakNatthaphon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ